มีเสื้อยืดสักตัวว่ะรำคาญแขนแล้วนะ
มันหลับ แล้วมันตอนตีสาม ตัด ทำกันไหน
ไม่น่าซื้อมาเลยนะ
เนี่ย
เราอยู่ใกล้ชายหาดอะของมันน่าจะสด
แล้ว
มึงรอดูคืนนี้เลย
หอยหอยมีกิน
กูจะรอดูว่าใครมันจะ
หอยแล้ว อุ้ยหอยสวยหอย
หนูไม่รู้จะไปไหนหนูก็มานั่งเล่นงั้นแหละก็เลยซื้ออะไรกินนิดหน่อย
หอยโคตรสวยไปกินเลย ตามเด็ก
ทุกคนมาช่วยกันนะคะพี่โยนได้ห้าแดงเอง เร็วมาเป็นนางฟ้าใจดีเป็นกำลังใจให้กันมาเป็นพลังรักให้กันนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเชื่อเถอะทุกคน
เดี๋ยวได้แล้วเนี่ย เนี่ยเดินบอกคุณโยนนี่แล้วขี้ตรงต้นไม้อะ
แล้วหนูโดนปิดกั้นคนก็ไม่มีด้วย
มันไปเอาเท้าจุ่ม
มีสามสิบสามเองน้อยกว่าพี่โยนอีก
ให้ของคนนั้น
หนูโดนปิดกั้นอีกกี่ชั่วโมงเดี๋ยวดูก่อน อีกสี่ชั่วโมง
เดี๋ยว
เออโดนปิดกั้นอีกสี่ชั่วโมง
โอเคนะ
มึงถ้ามึงจะไปอ่ะมึงรอพวกกูกลับมาก่อนได้ไหมจะได้มีคนเฝ้าของไปไหนอยากไปเอาเท้าจุ่มน้ำ
เดี๋ยวว่าคำ เดี๋ยวความน่ะเร็วเลยนะน่ะเนาะ
คือความ
เออเดี๋ยวความ เออซื้อเดี๋ยวความเดี๋ยวความ
ใช่ค่ะ
นี่ดูดิ ไปอะไรจะข้ามอ่ะ
ถ้าสมมติว่าหนู หนูจ่ายอันนี้แล้วหนูสามารถไปนั่งตรง
ที่เราความแน่ อุ้ย มีคนต้องหา
น่ะ
<laughs> วันนี้ใช่ค่ะวันนี้วัดตโนด
ทำไมตกไปแล้วมันลงไปเรื่องนี้
หลวงค่ะ
กูไปมันก็ไม่ไป กูสาห์ไปเอาเท้าจุ่ม
ใครบอกว่าใครถามมาเรื่องไหนก็บอกวัดตโนดทอง วัดตโนดหลวงพี่สวัสดีค่ะ
เริ่มจากนี่แล้ว
ทุกคนมาต่อชันมาอะไรกันเถอะมาช่วยกันตรงคนละหนึ่งแดงสองแดงได้ไหม
เนี่ย เนี่ย
ให้หนูหนูอยากดีใจอะหนูอยากขอบคุณอะ หนูอยากแบบเย้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอย่างเงี้ยหนูอยากขอบคุณนะทุกคนตุงเลย
จะมาแย่งทำไมวะ
ไม่มีใครตุงมาเลย
โลกเหรอ
เปลี่ยนชื่อวัดให้ด้วยก็เขาบอกว่าตะโนดทองเอ้ยวัดตะโนดหลวง ใครถามบอกว่าตะโนดทองเขาก็รู้อยู่ว่าหนูเป็นคนขี้ลืมถ้าใครอยากถามทางหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่าถามหนูทุกคนเชื่อ เพราะว่าทุกคนจะหลง <laughs> ตะโนดทอง
น้องค่ะหนุ่มหม้อแกงจ้าซื้อฝากกันได้นะคะ
ไม่อาจจะ
แล้วอ่ะ
ตัวละร้อยจ้ะ
หนูมีอยู่บนรถอะพี่ห้าสิบถ้วย
นะคะนั่งนะมันบอกแก
<laughs> วิแรงนะ เนี่ยกินไหมเนี่ย ชิมก่อน
หนูกินกินไม่ลงใช่ปะ
อยากให้น้
บอกกระยัดอันนั้นอะพี่ไม่ได้กินไงพี่ไม่ค่อยได้กินอันนั้นอะ
โอ้ย ชื่อบาดหัว
ไม่หรอก
ของพี่แดงฝากมาเลี้ยงอันนี้ด้วยได้ไหม
หน่อย
เปรี้ยวเหรอ
ก็พี่ไม่ตุ้มอ่ะ
เอานี่
เออ
ทะเลทอดได้นะคะของทอดค่ะ
ไม่เอาค่ะอยู่ชะอำค่ะ
กุ้งหมึกปูทอดมันปูอัดจากสามกล่องร้อยเดียว
อ๋อ หนูอยากแบบว่า ดีใจอ่ะ ใครก็ได้ช่วยตุงมาให้หน่อยได้ไหม